ถามนิดนึงคุณเปาเดี๋ยวจะไปคุณ CK ด้วยเรื่องถัดไป เพราะว่าการทำธุรกิจมันจะมีเมื่อกี้พี่เปาแชร์มาใช่ไหมว่าเฮ้ยช่วงแรกมันก็
ครับ ครับ
suffer แหละ มันก็ ไม่ได้โตมากอ่ะเออมันก็ต้องอยู่กับยอดขายที่มัน ประมาณนึงอ่ะเอา
อดทนดิ
อดทนเออ
ใช่อดทนมันไม่มีใครสำเร็จตั้งแต่วันแรกหรอกครับ
อยากรู้ว่าจุดไหนที่แบบเลือกไปต่อ เพราะว่าหลายคนมันเหมือนhealthy relationship เนอะบางทีปีที่ 7 เลิกกันแล้วอะเราต้องเลิกกับธุรกิจแล้วละเราไปไม่ไหวอะ
เข้าใจ คือผมแค่อดทนแล้วก็มีความสุขกับมันมันไม่มีวันไหนที่มันสุข100%แล้วไม่มีวันไหนที่เศร้า100%เวลามันทุกข์ก็ปล่อยให้มันผ่านไปเวลามันสุขก็อยู่กับมันนานอย่าอยู่กับมันนานแค่นั้นเองมันไม่มีอะไรจีรังอยู่แล้วสุดท้ายแล้วคุณต้องมีระเบียบวินัย
เผื่อหลาย ๆ ท่านเนาะทำธุรกิจอาจจะคิดว่าเอ้ยทำปี 1 ปี 2 ปุ๊บมันกำไรเลยจริง ๆ ในชีวิตจริงในการทำธุรกิจมันไม่ใช่ใช่ไหม
คือตอนแรกอะที่ผมทำธุรกิจอะมันก็มีกำไรตั้งแต่แรกๆเลยมันก็คือความภูมิใจแต่แรกแต่ว่า
อืม
point ตอนนั้นอะผมคิดแค่ว่าเงินมันต้องต่อเงิน
อืม
ผมไม่เคยใช้ชีวิตหรูหราเลย
อืม
ใช้ชีวิตเหมือนเดิมทุกวันนี้ก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมหมายความว่าเราก็ใช้เงินต่อเงินเพื่อให้มัน
ค่ะ
ต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ใช่ๆ
อ่ะอันนี้เงินต่อเงินคือมีกำไรแล้วก็ต่อ